ไลได้บ่ดิ
เครื่องที่เราเตรียมไว้อ่าเข้ากับเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่
ขนมจีน ไม่ใส่หมดเนาะ
ใส่รถ
โอ้ยมันจะ
จับโคกสุดท้ายบ่นั่น
หกสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
โคกสุดท้ายก็ใส่เบอร์รถ
โอ
อืม้
ยจะใส่หลายๆมันสิหมด
เอาเอาเอาแล้วแต่แล้วแต่
เถียงกันอยู่นี่ล่ะไม่ได้กินดอก โอ้ย เอาไว้แต่กินนอกนะมือเหนียวเหรอได้ครับเนี่ย
สมโอใส่ป่ะน่ะ
ใส่หมดอืม
ต้องไปอาจารย์ว่าเทศกินแหน่
ตำไรบัว
บัวก็มาจากใต้พื้นพิภพ
เกียกมาโอ้
ให้ สามเณรฉีกลงมานิดหนึ่ง
ตรงหนึ่งแจงก็บ่ปันใช่บ่ล่ะเอามาสุเรสุเรกัน
ของเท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 นะ
เอาก็ถุงก็บ่ซ้ำกันถุงนี้คือหลายหน่อยแต่ถุงนี้คือหลาย
หัวมีปูได้ปะ
นี่ก็ส้มตำแยกเครื่องของเราครกที่ห้านะครับ
โคเล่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 
ไม่ธรรมดานะ
ว่าไปเดี๋ยวนี้ใช่มัน
ครกละสามพัน
อ่านี่ใช่น้อยมันเนี่ย
ขายวันละห้าครกพอ
อ่าโอเคครับ
ส้มตำของเราก็แพงเวอร์เนาะธรรมดาล่ะตำให้
ห้า ตำบักห้าโคพอรวยแล้ว
ทำให้ผู้บริหารพอดีรวยคักอยู่แซ่บครับ
เขาก็ต้องนางก่อนหมู
ไม่อร่อยไปหาหมอไม่ลอง
รอมาโดนแล้วรอจะทายมาโดนแล้ว
เอาใส่อีกทีนะ
อ๋อ
ใส่ครับ
อีกห้านาที
อืม
ยอดครับสุดยอดกินกับปิ้งปลา
กินอิ่มแล้วบานนี่ ปกติมันต้องกินอิ่มแล้วนี่
โอเคครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผมตักใส่ให้มันเป็นตำถาดอันเดียวกันเลย
พร้อมเสิร์ฟ
ก็ต้องในนั้นเลยปกติก็ได้อุ่นเขาแล้วล่ะขั้วลูกโดนพออยู่
เออ
บ่ธรรมดาได้เฮ็ดไปนำแต่ละเออเดี๋ยวนี้เขายังได้พากันกินแซ่บกินนัวปานนี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดคุณ
บาด
มีบุญดื้อ
ถาดนี้ถาดนี้ถ้าขาย ถ้าขายนะครับ ขายขายสี่ร้อยครับถาดนี้ครับ แต่วันนี้เราไม่ขายครับ เราตำให้บุคลากร
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟฟรี
น้อยก็มันใหญ่เนี่ย